เรามาดูภาพรวมของชาวพฤษภกันนะครับทุกคน ชาวพฤษภในเดือนมกราปีใหม่นี้นะ ดาวมฤตยูยังทับลัคนาอยู่นะ ก็ ส่งอิทธิพลกับชาวพฤษภก็อาจจะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดนี้เริ่มนะครับ มี เหตุการณ์ที่อาจจะต้องทำให้ตัวเองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองนะในช่วงที่ผ่านมานะ แล้วก็อาจจะลงมือทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำมีความคิดแปลกๆใหม่ๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวปีกันก่อนนะครับ ว่าจะส่งอิทธิพลอะไรกับเราบ้าง ภาพรวมของชาวพฤษภในช่วงปีนี้นะ ดาวเสาร์นะ ซึ่งเป็นดาวการงานก็ยังอยู่ในภพเรือน กัมมะ หมายความว่าการงานของของชาวพฤษภเนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวที่ เกี่ยวกับความทรหดอดทน กระตือรือร้นนะครับ และอยู่ในราศีกุมเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็เป็นคู่มิตรนะก็ถือว่าการงานของชาวพฤษภในช่วงปีนี้ในช่วงปีหกเจ็ดเนี่ย พี่ตี๋ดูแล้วยังยังไหวอยู่นะยังอยู่มีความมั่นคงอ่ะนะถึงแม้จะ แลกมาด้วยกับความเหนื่อยความกดดันความเครียดนะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ แต่ มันเป็นโทษทุกข์ที่มัน คือเหนื่อยเพราะการทำงานน่ะ อ่ามันก็ดีนะพี่ตี๋ดูว่ามันยังดีอยู่นะครับ ดาวการงานก็อยู่ในภพลาภะนี่ก็งาน มีงานตลอดเวลานะนะครับ ส่วนดาว ลาภะมาอยู่ในภพวินาศเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเกิดทายเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ นะโชคลาภมันอาจจะ หลบ ซ่อนเร้นอยู่นะครับอาจจะอยู่แบบลับๆนะหรือไม่ก็เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะถ้าเกิดเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จอาจจะมาจากออนไลน์หรือว่า ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะช่วงมกรามีดาวเกตมาอยู่ใน ราศีเมษนะครับ ก็ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่เบื้องหลัง นะ นั่นหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพฤษภเนี่ย คอยหนุนหลังอยู่นะครับใครอยากจะขอพรอยากจะ สายมูนะดาวพฤหัสกับดาวเกตเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยในเรือนวินาศเนี่ย ขอได้เต็มที่เลยนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ เรามาดู รายเดือนกันก่อนดาวเดือนของชาวพฤษภเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวเลย ดาวประจำตัวของชาวพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ก็มาจากภพเดือน ตัวเองนี่แหละนะกับภพเรือนอริ ดาวศุกร์ในช่วงนี้อยู่ในภพปัตตนิดาวศุกร์เล็งรัก นะเขาว่าเป็นพินทุบาท คือช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะแต่ก็ ดาวศุกร์ตำแหน่งเป็นประดูเหนื่อยๆนะครับชาวพฤษภในช่วงมกราเนี่ยอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะครับ อยู่อยู่ร่วมกับดาวพุธเนี่ย ดาวพุธนี่ก็มาจากภพปุตตะ นะถ้าเกิดดูเรื่องเกี่ยวกับ การงานการอะไรก็ หมายความว่า ช่วงนี้อาจจะนะอาจจะมีภาระหนี้สินนะครับกับบุตรหลานบริวารนะเพราะดาวพุธก็มาจากภพอริ มาจากภพการเงินการเงินอาจจะดูเหนื่อยๆนะครับกับบุตรหลานบริวารหรือไม่ปุตตะเกี่ยวกับการลงทุนก็ได้นะชาวพุทธเนี่ยเอ้ยชาวพฤษภเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีการลงทุนอะไร เกิดขึ้นนะ การเงินอาจจะดูบางๆอาจจะใช้ไปกับการลงทุนค่อนข้างเยอะหรือว่าใช้ไปกับบุตรหลานบริวาร นะครับในช่วงนี้ นะ ดาวอังคารนะดาวปัตตนิไปอยู่ในภพมรณะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวข้ามมาเรื่อง ความรักก่อน นะครับการเงินมันดูเหนื่อยๆอยู่แล้วล่ะใช้ไปกับบุตรหลานบริวารใช้ไปกับการลงทุนครั้งใหม่ๆนะครับ ทางด้านความรักของชาวพฤษภเนี่ย ในช่วงนี้ ดาวอาทิตย์มาจากภพพันธุนะอยู่กับ ดาวอังคารซึ่งมาจากภพปัตตนิ นะ ทางด้านของความรักในช่วงนี้นะครับ ชาวพฤษภ คนรักคู่ครองเนี่ย ระวังเรื่องการเจ็บป่วย นะระวังเรื่องการเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ แต่ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องกลัวนะคือดาวพฤหัสตอนนี้เป็นเจ้าของบ้านส่งกระแสถึง นะครับ เจ็บป่วยก็หายได้นะได้ยาดีได้หมอดีอันนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องซีเรียสนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ไอเนี้ยเอ่อ ดาวปัตตนิอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ย ช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกับคนรักคู่ครองสักหน่อย นะครับคนรักคู่ครองอาจจะไปทำ ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลเกี่ยวกับมรดกก็ได้นะเพราะว่ามีภพพันธุมาเกี่ยวข้อง นะเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับช่วงนี้ คนรักคู่ครองถ้าเกิดมีนะถ้าเกิดอยู่ในวัยที่ มีคู่ครองมีคนรัก คนรักคู่ครองเราอาจจะไปต่างจังหวัดไปไกลๆนะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงเดือนนี้นะอาจจะยุ่งอยู่กับไปทำธุระปะปังเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินนะครับ ที่ เป็นสิทธิ์ของ คู่ครองของเราอ่าเขาก็ไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับไอ้นี่อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากดาวเสาร์ของเราเนี่ยของชาวพฤษภเนี่ย ไปอยู่ในภพสุภะนะเราอาจจะมีการขยับขยายเรื่องงานงานตัวเรานี่แหละ เป็นคนที่ อยู่ห่างไกลจากคู่ครองของเราเองเพราะว่าเราอาจจะต้องไปต่างถิ่นแดนไกลอะไรประมาณนี้ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการงานแล้วอีกมุมนึงในเรื่องของความรัก ปุตตะมาอยู่ใน ภพเรือนปัตตานีเนี่ยแล้วตัวเราดาวศุกร์ในลัคนาเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ นะ ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามนะ พอมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามปั๊บเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับตัวเรานะในเรื่องของคนรักคู่ครอง นะระวังการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียงกันนะคู่ดาวหนึ่งสาม อันนี้ก็เป็นการ มองแบบอ่านตามดาวนะครับ เรื่องอะไรจะเกิดก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเออก็ชาวพฤษภในช่วงนี้ก็ วางแผนให้ดีๆนะครับ นะ ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ลุยเลยนะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับมีความคิดในเรื่องสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงตัวเองนู่นนี่นั่นนะออนไลน์ ก็มี มีส่วนนะครับในในเรื่องของดาวมฤตยูนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนนี่คือเรื่องราวของชาวพฤษภในเดือนมกราคมที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูดวงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในราศีต่อไปสวัสดีครับ